สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่วงยามบ่ายนะฮะของวันที่หนึ่งเมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็เป็นวันเงินเดือนออกแล้ว <laughs> ตรงกับวันสลากกินแบ่งรัฐบาลออกพอดีนะฮะเราก็มาดูการวิเคราะห์สลากกินแบ่งลาวกันเช่นเคยนะฮะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยมีเงินมีทองใช้ตลอดปีนะครับเงินเดือนออกกันเยอะๆเยอะ ซื้อของเข้าบ้านนะครับจับจ่ายใช้สอยนะฮะอย่างประหยัดนะฮะ แล้วก็ ขอให้ถูกหวยเรียงเบอร์กันเนาะจะได้มีเงินไปจุนเจือครอบครัวนะครับไปซื้อสิ่งที่ชอบนะฮะ การวิเคราะห์เป็นเพียงแค่ข้อมูลแค่แนวทางเท่านั้นนะครับการลงทุนอยู่ที่พี่ๆท่านผู้ชมทุกท่านนะครับทางช่องนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะจ๊ะ มาครับท่านผู้ชม อ่ะการวิเคราะห์ลาววันที่หนึ่งนะฮะเมษาเจอกันช่วงบ่ายๆนะฮะมาช้ายังดีกว่าไม่มาถูกไหมครับอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลากันเลยนะฮะเรามาดูกัน วันที่หนึ่งนะครับเมษายนนะจ๊ะอ่ะ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะฮะ ลาว โค้ง สุดท้ายครับ ลาวโค้งสุดท้ายเนี่ยท่านผู้ชมคิดว่าออกรอบเวลาสองทุ่มครึ่งครับ อย่าลืมไปรับชมนะฮะสลากกินแบ่งรัฐบาลกันด้วยที่ผมได้ลงไปแล้วนะครับ อ่ะลาวโค้งสุดท้ายผมคิดว่า เจ็ดครับท่านผู้ชมคิดเหมือนผมหรือเปล่า อ่ะแต่ก็เป็นอีกข้อมูลนึงได้ว่า บางครั้งอาจจะตามรัฐบาลถ้ารัฐบาลออกอะไรเราอาจจะตามเราก็ไม่รู้เนาะแต่ผมเป็นตามสูตรนะฮะ เจ็ดห้า เจ็ดสาม เจ็ดแปดครับ เจ็ดหก เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า แล้วสองตัวสุดท้ายจะเป็นแปดห้านะครับ ปิดท้ายด้วยอะไรเอ่ยฮะแปดเก้าครับการวิเคราะห์ผมมีให้ทั้งหมดแปดตัวเจ็ดห้า เจ็ดสาม เจ็ดแปด เจ็ดหก เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า แล้วก็สองตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นตัวกันก็จะเป็นแปดห้า แปดเก้านะฮะเดี๋ยวเรามาดูสามตัวกันนะครับว่าสามตัววันนี้จะมีอะไรกันบ้าง ศูนย์ เจ็ด ห้าครับ ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ เจ็ด แปดครับ หลักร้อยเนี่ยผมจะให้ไว้ศูนย์นะฮะตัวเด่นให้ไว้เจ็ดเนาะ อ่าการวิเคราะห์นะครับสำหรับลาวโค้งสุดท้ายก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ก็ขอพี่ๆทุกท่านนะครับโชคดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีเงินมีทองใช้ตลอดปีคิดสิ่งใดสมปรารถนานะครับก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยออกกำลังกายกันบ้างนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณมากๆครับ